สวัสดีครับคลิปที่แล้วนะครับได้สอนไปแล้วนะครับว่าวิธีการที่ทำให้วัตถุมีประจุไฟฟ้านะครับจะมีทั้งหมด3วิธีหลักๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการทำให้วัตถุมีประจุไฟฟ้านะครับด้วยวิธีการเหนี่ยวนำนะครับหรือวิธีที่2ตรงนี้นะครับ เจ้าวิธีการเหนี่ยวนำนะครับมันจะแตกต่างจากวิธีอื่นอย่างชัดเจนตรงที่ว่าวัตถุเนี่ยที่นำมาทำให้มีประจุไฟฟ้านะครับจะไม่มีการสัมผัสกันนะครับหรือพูดง่ายๆคือวัตถุเนี่ยมันไม่แตะกันนะครับ โอเคนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุตินะครับว่า เรามีตัวนำทรงกลมอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนำทรงกลมตัวนี้นะครับก็วางอยู่บนฉนวนไฟฟ้าตรงนี้นะครับตอนแรกนะครับเจ้าตัวนำทรงกลมตัวนี้นะครับมีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับคำว่ามีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าแปลว่ามีประจุสุทธิเป็นศูนย์นะครับหรือ Q เท่ากับ0คูลอมป์นะครับ วัตถุที่มีสภาวะเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า ตรงแต่ละส่วนของตัวนำตรงนี้เนี่ยทำไมครับมีประจุบวกเท่ากับประจุลบนะครับโอเคนะครับ สมมุตินะครับว่าเราต้องการให้เจ้าตัวนำทรงกลมตัวนี้เนี่ยมีประจุสุทธิเป็นบวกนะครับวิธีการนะครับให้เรานำเอาวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับที่มีประจุสุทธิเป็นลบนะครับมาอยู่ใกล้ๆกับมันนะครับแต่ไม่ให้สัมผัสกันนะครับ โอเคนะครับพอเอา ประจุวัตถุที่มีประจุสุทธิเป็นลบมาใกล้ๆแล้วนะครับเจ้า อิเล็กตรอนนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับฝั่งใกล้ๆกับมันตรงนี้นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นประจุลบเหมือนกันนะครับอิเล็กตรอนตรงนี้นะครับก็จะถูกแรงผลักนะครับ ให้เคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือนะครับมันก็พยายามจะเคลื่อนที่ไปให้ได้ไกลสุดแล้วครับแต่ว่ามันก็มาถึงมากสุดก็คือได้ที่ประมาณขอบๆหรือตรงนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าไอ้เจ้าตรงบริเวณที่อยู่ข้างในกรอบสีแดงตรงนี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยก่อนที่อิเล็กตรอนมันจะเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันมีประจุบวกนะครับเท่ากับประจุลบแต่พอประจุลบเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปแล้วเป็นยังไงครับตรงนี้มันก็เลยมีจำนวนของประจุบวกมากกว่าลบถูกไหมครับดังนั้นในตรงบริเวณกรอบสีแดงตรงนี้นะครับมันก็เลยแสดงสถานะเป็นบวกทางไฟฟ้านะครับ พอมันแสดงสถานะเป็นบวกทางไฟฟ้านะครับเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้เป็นบวกนะครับวัตถุที่นำมาเหนี่ยวนำเป็นลบนะครับดังนั้นลบมันจะดึงบวกนะครับ บริเวณตรงนี้เลยถูกแรงดึงดูดไปทางซ้ายมือนะครับ โอเคนะครับวิธีการถัดไปนะครับให้เราทำการเอาสายไฟนะครับต่อเข้ากับตัวนำทรงกลมตรงนี้นะครับต่อนะครับเชื่อมลงไปที่พื้นดินของโลกนะครับไอ้สัญลักษณ์3เส้นตรงนี้3ขีดตรงนี้แปลว่า เรากำลังต่อสายไฟนะครับลงไปที่พื้นดินของโลกนะครับแล้วเราก็เรียกสายตรงนี้ว่าสายดินนะครับที่เราต่อลงไปที่โลกนะครับเพราะว่าเราเปรียบเสมือนกับว่าโลกเนี่ยเป็น เป็นกลางเป็นวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับที่สามารถจะรับอิเล็กตรอนได้จำนวนมากนะครับ ดังนั้นนะครับพอเราต่อสายดินแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยมันถูกผลักให้เคลื่อนที่มาอยู่ที่ทางด้านขวานะครับอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็อยากจะไปต่อแต่มันไปต่อไม่ได้นะครับพอมันมีสายไฟต่อนะครับให้มันเชื่อมลงดินตรงนี้เนี่ย อิเล็กตรอนมันก็มีเส้นทางให้มันเคลื่อนที่ไปต่อนะครับดังนั้นนะครับอิเล็กตรอนบางส่วนนะครับก็เลยเคลื่อนที่นะครับ ลงไปที่พื้นดินของโลกนะครับแต่ว่าอิเล็กตรอนบางตัวมันก็ยังไปไม่ได้เพราะว่ามันก็ยังถูกประจุบวกของทรงกลมตัวนำตัวนี้นะครับดูดเอาไว้อยู่นะครับ โอเคนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับเราก็เอาสายดินออกนะครับพอเราเอาสายดินออกเราก็จะได้รูป ทางด้านบนขวาตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับจริงๆเนี่ยเจ้าวัตถุตัวนำทรงกลมที่เราต้องการตรงนี้เนี่ยมันมีประจุ สุทธิเป็นบวกแล้วนะครับเพราะว่ามันมีจำนวนของประจุบวกมากกว่าลบแล้วนะครับแต่ว่าประจุบวกเนี่ยมันยังกระจุกอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็ลบมันยังกระจุกอยู่ข้างหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้มันแบ่งฝั่งอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเอาเจ้าวัตถุ ที่มาเหนี่ยวนำไอ้สีฟ้าตัวนี้ออกนะครับพอเรานำเอาวัตถุที่มาเหนี่ยวนำตัวนี้ออกนะครับไอ้เจ้าแรงที่ดูดมาทางด้านซ้ายกับแรงผลักตรงนี้มันก็จะหายไปด้วยนะครับ โอเคนะครับเนี่ยตอนนี้เรามาดูสิครับว่าตอนนี้เรามีวัตถุที่มีประจุสุทธิเท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้มีบวกเท่ากับ1 2 3 4 5 6 7มีบวก7ตัวนะครับแล้วก็มีลบ2ตัวนะครับดังนั้นนะครับ เอาง่ายๆก็คือบวกมันแคนเซิลกับลบนั้นบวกหายไป2ลบก็หายไป2นะครับดังนั้นตอนนี้นะครับวัตถุที่เรามีตอนนี้ก็มีประจุสุทธิ Q เท่ากับบวก 5e แล้วนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรานำเอาวัตถุที่มาเหนี่ยวนำตรงนี้ออกไปแล้วนะครับประจุบวกตรงนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นไงครับมันก็ผลักกันถูกไหมครับพอมันผลักกันนะครับตอนนี้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระแล้วนะครับมันก็เลยผลักกันปุ๊บก็เคลื่อนที่นะครับกระจายตัวออกไปข้างนอกแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับไอ้เจ้าประจุที่เคลื่อนที่ในตัวนำตรงนี้จริงๆแล้วเป็นประจุลบนะครับที่เคลื่อนที่แต่วาดภาพให้เหมือนกับประจุบวกมันเคลื่อนที่เพื่อที่ให้มันดูง่ายเฉยๆนะครับ โอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็จบวิธีการนะครับตอนนี้เราก็ได้วัตถุ ที่มีประจุสุทธิเป็นบวกแล้วนะครับ เอาต่อไปนะครับเสริมให้นิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยวัตถุเนี่ยพอมันกระจายพอเจ้าประจุบวกเนี่ยมันกระจายตัวไปอยู่ข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เขาเรียกว่ามันอยู่ในสภาวะสมดุลแล้วนะครับ เราพบความจริงนะครับว่าเมื่อวัตถุนะครับมันเข้าไปอยู่ที่สภาวะสมดุลนะครับประจุนะครับมันจะกระจายตัวอยู่ที่ผิวนอกของตัวนำเท่านั้นนะครับและจะหนาแน่นบริเวณปลายแหลมนะครับ จริงๆนะครับภาพที่วาดตรงนี้นะครับเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับถ้าอยากจะวาดภาพให้ชัดเจนมากกว่านะครับก็จะเป็นภาพนี้นะครับเนี่ยประจุนะครับมันกระจายตัวอยู่ที่ผิวนอกของตัวนำนะครับกระจายอย่างสม่ำเสมอนะครับ นะครับยกตัวอย่างอีกอันนึงนะครับสมมุติว่าเรามีวัตถุที่มีประจุสุทธิเป็นลบนะครับเนี่ยแล้วมีปลายแหลมๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับประจุลบเนี่ยมันก็จะกระจายตัวอยู่ที่ผิวนอกของตัวนำนะครับแล้วก็จะหนาแน่นเป็นพิเศษนะครับบริเวณปลายที่มันแหลมๆนะครับ เอาเรามาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ สมมุตินะครับว่าเรามีตัวนำทรงกลมเหมือนเดิมนะครับ ตัวนำทรงกลมตอนแรกนะครับ ก็เป็นกลางทางไฟฟ้าหรือมีประจุ Q เท่ากับ0คูลอมบ์นะครับ ถ้าเราต้องการให้ตัวนำทรงกลมตัวนี้มีประจุสุทธิเป็นลบนะครับทำยังไงครับ เราก็นำเอาวัตถุนะครับที่มีประจุสุทธิเป็นบวกนะครับ มาเหนี่ยวนำมันนะครับ เอามาอยู่ใกล้ๆมันนะครับ แต่ไม่แตะนะครับ เนื่องจากว่าประจุบวกนะครับ มันจะออกแรงดูดประจุลบให้เคลื่อนที่เข้าหามันนะครับ อิเล็กตรอนตอนแรกนะครับ ที่กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอในตัวนำทรงกลมตัวนี้นะครับ ก็จะถูกดูดนะครับ ให้เคลื่อนที่ไปยังบริเวณใกล้ๆกับมันคือบริเวณซ้ายมือตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ อิเล็กตรอนที่ตอนแรกเนี่ยมันอยู่บริเวณขวามือตรงนี้ก็ด้วยนะครับ ถูกแรงทางไฟฟ้านะครับ ดูดไปทางด้านซ้ายมือนะครับ มันก็เคลื่อนที่ไปอยู่บริเวณทางด้านซ้ายมือนะครับ ทำให้บริเวณทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็แสดงสถานะเป็นอะไรครับ เป็นบวกนะครับ พอตรงนี้เป็นบวกนะครับ บวกกับบวกมันผลักกันนะครับ บริเวณนี้ก็เลยถูกแรงไฟฟ้านะครับผลักไปทางด้านขวานะครับ เอาขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราทำการต่อสายไฟนะครับ จากทรงกลมตัวนำนะครับ ลงไปที่พื้นดินของโลกนะครับ ก็จะได้ภาพทางด้านล่างตรงนี้นะครับ สายนี้ก็เรียกว่าสายดินเหมือนเดิมนะครับสังเกตนิดนึงนะครับ บริเวณปลายทางด้านขวาของตัวนำทรงกลมตัวนี้นะครับ มันไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเนาะ มันแสดงสถานะเป็นบวกนะครับ แต่ว่าเนื่องจากโลกนะครับเนี่ยมันเป็นวัตถุที่เราถือว่ามันเป็นกลางทางไฟฟ้า แล้วมันก็มีจำนวนของประจุบวกกับประจุลบเนี่ยจำนวนมากนะครับ คือมีอิเล็กตรอนเนี่ยเต็มเลยนะฮะ อิเล็กตรอนในโลกนะครับ มันก็พอมันเห็นบริเวณตรงนี้มันไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ มันก็อยากจะให้วัตถุที่มันสัมผัสด้วยตรงนี้เนี่ยเป็นกลางทางไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ อิเล็กตรอนบางส่วนนะครับ ก็เลยเคลื่อนที่จากโลกนะครับ เคลื่อนที่มายังบริเวณทางด้านขวาตรงนี้ของตัวนำทรงกลมนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นกลางทางไฟฟ้ามากขึ้นนะครับเนี่ยสมมุติว่าตอนแรกมีบวกอยู่7ถูกไหมลบมันขึ้นมา5นะครับ ดังนั้นบริเวณขวาตรงนี้นะครับ มันก็เลยเหลือบวกอยู่แค่2ตัวอย่างนี้นะครับ มันก็เลยเป็นไงครับ เป็นกลางทางไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราทำการเอาสายดินออกนะครับ พอเอาสายดินออกก็จะได้รูปทางด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวนำทรงกลมของเราตัวนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมีประจุสุทธิเป็นลบเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังอตัวอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาดังรูปนะครับ ถ้าไม่อยากให้มันอตัวนะครับ เราก็ต้องเอาตัวที่มาเหนี่ยวนำตรงนี้ ออกนะครับ พอเราออกปุ๊บนะครับ แรงตรงนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับ และเดี๋ยวมันก็จะปรับสมดุลของมันนะครับ แต่ก่อนที่จะวาดภาพนะครับ ก็ขอ ทำให้มันดูง่ายนิดนึงนะครับ ตอนนี้มีประจุลบอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 ลบ7บวก2นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็สมมุติว่า ลบกับบวกมัน cancel กันถูกไหมล่ะเราก็เอาลบออกไป2บวกออกไป2นะครับดังนั้นนะครับตอนนี้มันมีประจุสุทธิ Q เท่ากับลบ 5e นะครับเนี่ยไอ้เจ้าประจุลบตรงนี้มันผลักกันนะครับเดี๋ยวมันก็จะปรับสมดุลแหละผลักกันออกนะครับเคลื่อนที่กระจายออกไปข้างนอกแบบนี้นะครับ ก็พบว่าสุดท้ายแล้วพอเมื่อไหร่มันเข้าสู่สภาวะสมดุลนะครับมันก็จะกระจายตัวนะครับไปอยู่ที่ผิวนอกของตัวนำทรงกลมนะครับถ้าวาดให้มันดูถูกต้องยิ่งขึ้นก็อาจจะเป็นรูปนี้นะครับ